ถึงแม้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้จะได้เริ่มเปิดสนามเตะกันไปแล้วอย่างดุเดือดตั้งแต่นัดแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา และตลาดซื้อขายจะยังไม่ปิดฉากลง แต่ลิเวอร์พูลนั้นถือเป็นทีมที่คาดกันว่าอาจจะไม่ได้ซื้อใครแล้วในตลาดรอบนี้ และเท่าที่ดูฟอร์มการเล่นจากช่วงปรีซีซั่นและนัดแรกที่ผ่านมา ต้องขอบอกตามตรงว่าหงแดงดูจะออกสตาร์ทดีด้วยซ้ำ ถึงแม้การเสริมทัพจะไม่ได้มีอะไรถ้าเทียบกับหลายๆทีมที่เสริมทัพกันอย่างอลังการแถมทีมตอนนี้ก็มีเวอร์จิลฟานไดที่กลับมาคืนตำแหน่ง ที่เห็นฟอร์มแล้วแฟนๆก็ใจชื้นขึ้นมาทันที แต่ถามว่าลิเวอร์พูลนั้นนิ่งนอนใจในการเสริมทัพหรือเปล่า ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะทางสโมสรก็ได้ทำการต่อสัญญานักเตะตัวหลักมาหลายคนทั้งเทรนต์ ฟานไดค์ อลิซง ฟาบินโย รวมถึงนักเตะดาวรุ่งที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ เด็กหนุ่มที่แฟนหงส์กำลังจับตาดูเขาอยู่ เพราะเจอร์เก้นคล็อปนั้นเรียกได้ว่าฝากฝังให้เขาเป็นส่วนสำคัญในฤดูกาลนี้ไปซะแล้วหลังจากได้รับโอกาสลงชุดใหญ่อย่างเต็มตัวตั้งแต่นัดแรกของฤดูกาล ใช่ค่ะ วันนี้พวกเราจ่าฝูงจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับความหวังใหม่ของหงแดง ฮาร์วีย์ เอลเลียต ฮาร์วีย์ เอลเลียต ดาวรุ่งสัญชาติอังกฤษ เกิดเมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี สองพันสาม ในเมืองเซอร์รีย์ ประเทศอังกฤษ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเดิมทีเขาเล่นในตำแหน่งปีกซ้าย แต่ดูจากเกมแรกที่ถูกส่งลงไปนั้น คล็อปได้จับเอลเลียตลงไปเล่นตำแหน่งกองกลาง เขาฝึกฝนฝีเท้าในอะคาเดมี่ของฟูแล่มก่อนจะเซ็นสัญญาอาชีพครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด และลงเล่นในชุดเยาวชนรุ่น ยู สิบแปด เอลเลียตเดบิวต์แมตช์แรกกับเจ้าสัวน้อยในเดือนกันยายนปีเดียวกัน ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในศึก อี เอฟ แอล ด้วยวัย สิบห้า ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วันว่าที่นักเตะอนาคตไกลคนนี้ย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า ถึงแม้จะมาอยู่ที่แอนฟิลด์ได้ไม่นานนัก แต่หัวใจของเขานั้นถวายให้กับเดอะเรดแมชชีนมาตั้งแต่เด็ก เอลเลียตนั้นเรียกได้ว่าเป็นแฟนตัวยงของหงแดงเลยก็ว่าได้ จะเห็นว่าจะมีรูปหนุ่มน้อยคนนี้ในสีเสื้อหงแดงเยอะมาก เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าฮีโร่ของผมคือสตีเวนเจอราร์ดและหลุยส์ซัวเรส ผมชอบดูพวกเขา พ่อของผมเป็นแฟนตัวยงของเฟร์นันโดตอเรส และเรามีโปสเตอร์ขนาดใหญ่ของเขาอยู่ในบ้าน นอกจากนี้หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวที่เอลเลียตเคยเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริด โดยได้รับข้อเสนอจากราชันชุดขาวให้ไปที่สนามซานติอาโกเบนาเบลพร้อมครอบครัว และเข้าไปพบกัปตันทีมอย่างรามอส แต่เจ้าหนูเอลเลียตที่ยังอยู่อะคาเดมี่ของฟูแล่มในตอนนั้นได้ปฏิเสธไปทันทีว่าไม่เป็นไรขอบคุณ ผมไม่ชอบที่เขาทำให้ซาร่าเจ็บซึ่งเขาหมายถึงเหตุการณ์ในศึก ยู ซี แอล ที่ลิเวอร์พูลพลาดแชมป์ไปอย่างน่าเสียดาย โดยเกมนั้นหงแดงแพ้เรอัลมาดริดไป สาม ประตูต่อหนึ่ง มันทำให้เอลเลียตนั้นรู้สึกใจสลายอย่างมาก หลังย้ายมายังลิเวอร์พูล เอลเลียตได้ลงเล่นให้กับสโมสรเป็นครั้งแรกในฐานะตัวสำรองในเกมกระชับมิตรที่พ่ายนาโปลี สามประตูต่อศูนย์ หลังลงเล่นให้หงส์แดงไปได้ เก้า นัด ก็ถูกปล่อยให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ยืมตัวไปหนึ่งฤดูกาล เจ้าหนูเอลเลียตลงเล่นไป สี่สิบเอ็ด เกมในเดอะแชมเปี้ยนชิพ และทำไป เจ็ด ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ ทำให้ได้รับการเสนอชื่อเป็นดาวรุ่งแห่งปีของ อี เอฟ แอล อีกด้วย ฮาร์วีย์ เอลเลียตถูกนำไปเปรียบเทียบกับราฮิมสเตอร์ลิง โดยสจวตดาวนิงอดีตปีกซ้ายของลิเวอร์พูลกล่าวว่า เขาทำให้ผมนึกถึงตอนสเตอร์ลิงอายุ สิบเจ็ด ปี ตอนนั้นเขามีพรสวรรค์เหมือนกัน แต่ไม่มีความเข้าใจในเกมอย่างเอลเลียต ดาวนิงกล่าว เราต้องยอมรับเลยว่าเจ้าหนูเอลเลียตคนนี้เป็นเด็กที่มีทัศนคติดี และยิ่งมาอยู่ในมือของโค้ชอย่างเจอร์เก้นคล็อปแล้ว หากมีความมุ่งมั่นตั้งใจจะต้องไปได้สวยอย่างแน่นอนส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน อยากให้เราพาไปรู้จักนักเตะคนไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้เลย อย่าลืมไปกดติดตามพวกเราบน YouTube ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ